นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ซึ่งลุงแดงเขาก็ได้ วันนี้มาตัดเตรียมบ่อปลา เพื่อที่จะ ได้ทำคอนเทนต์ต่อไป ซึ่งก็จะได้เห็นปลาอยู่ในบ่อ ซึ่งก็มี หลากหลาย ตรงนี้ก็ มีปลา นิล เดี๋ยวนี้ต้องรบรบกวนลุงแดงสักครู่นะครับ ลุงแดงครับ ลุงแดงครับ เดี๋ยวผมรบกวนปิดเครื่องสักครู่นะครับ
เออแบบนี้นะ
อ่า เดี๋ยวผมสอบถามหน่อย พอดีเดินมาเจอลุงแดงพอดีเลย
อ่า
ลุงแดงในบ่อนี้มีมีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลาอยู่ห้าสายพันธุ์มีปลานิล ปลาตะเพียน ปลาขาว ทับทิม แล้วก็ปลาบึก
โอ้มีตรงนี้มีปลาบึกด้วย
มีปลาบึกด้วยแล้วก็ลง อ่าปลา ปลากดคัง ปลากดคังก็ลง ปลากดคังปลาบึก
โอ้ แล้วถ้าพื้นที่อย่างนี้ การลงหลายๆชนิดนี้จะมีผลอะไรไหม
มันก็ไม่เหลือเต็มมันก็ไม่เหลือเต็มร้อยหรอก
กับการ
เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้น
<laughs> อ๋อ ส่วนอันนี้ก็คือเรือเอาไว้นั่งขี่เล่น
อันนี้เรือไว้ล่องเที่ยวเล่นดู
อ๋อ
แก้เซ็งอาบน้ำบ้าง เลี้ยงปลาบ้างเดี๋ยวจะพามานั่ง
อ๋อ ก็คือตรงนี้
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพามาปล่อยเรือ
เป็น อี พี ต่อไปนะครับลุงแดง
ทำหลังคาก่อนเป็นอีพีต่อไปมาดูกัน
โอเค ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ สมาชิกช่วยติดตาม
ได้ ได้เลย
ช่องลุงแดง Channel อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับผม